อยากรู้ว่าแกคิดอะไร ที่ไปเปิดตัวว่าตัวเองเป็นเกย์ที่ออฟฟิศ
นี่พ่อส่งคนไปสืบดูที่ออฟฟิศเลยเหรอ
ฉันถามให้แกตอบไม่ใช่ให้มาถามฉัน
ก็ไอ้พวกคนที่ออฟฟิศมันชอบจับผิดหนูอ่ะ หนูก็เลยตัดปัญหาด้วยการที่ grand opening ไปเลย และไอ้เวลาที่มันมานั่งจับผิดหนูเนี่ยนะ มันจะได้ไปทำงานกัน
แล้วแกไม่คิดเหรอว่าฉันจะอายคนอื่นเขาบ้างอะ
พ่อจะต้องไปอายคนอื่นเขาทำไมพ่อไม่ได้ทำงานที่ออฟฟิศเดียวกับหนูนี่
แล้วถ้าเกิดว่าแกเป็นอะไรไปแล้วฉันต้องไปออฟฟิศแกเนี่ยคนออฟฟิศแกเขาจะมองฉันยังไง
เขาก็จะบอกว่าพ่อเป็นพ่อที่ดีพ่อเป็นพ่อที่ห่วงลูกใครก็จะมานั่งด่าพ่อแหละเขาจะมานั่งด่าพ่อว่า ไอ้พ่อตุ๊ดไอ้พ่อตุ๊ดไม่มีหรอกพ่อชอบคิดมากไปเองหรือเปล่า
เฮ้ย มันไปทำงานหรือมันไปแปลงเพศกันแน่วะเนี่ย
อีเจ๊ ไอที่โทรมาเมื่อกี้ ชาตรีใช่ป่ะ
Yes.
แล้วไอที่แต่งหญิงแล้ววิ่งไปเมื่อกี้ก็มันใช่ไหม
Yes, yes.
แล้ว ตอนนี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
Yes, yes, yes.
แล้วมันจะเอาไงวะ
I don't know.
กระซิบอะไรกัน
อีตั้มมันถามว่า ผัวหนูโทรมาว่าไงบ้างอะค่ะ <laughs> ผัวหนูโทรมาว่าไงฮัลโหล
เหรอ ไม่ได้คิดวางแผนช่วยชาตรีมันเหรอ
แผนอะไรพ่อ ช่วยอะไร ไอ้ชาตรีมันไม่ได้ทำอะไรผิดจะไปช่วยอะไรล่ะ นะนะนะ
คนอย่างพวกแกนะถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะไม่มีวันยอมรับ
เชิญครับคุณลุซี่ เชื่อหรือยังครับว่าอีเจเนี่ยมันยังอยู่ในห้องไอ้ตั้มอยู่ อีเจ เมื่อกี้เว้ยกูเจอคุณลุซี่ข้างล่างใช่ปะเขาบอกว่าเขาเข้ามาในห้องนี้กับมึงแล้วเขาก็เห็นผีเว้ยเขาตกใจมากเขาเลยรีบวิ่งลงไปข้างล่างกูก็เลยบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่ากูอยู่ที่นี่มาตั้งหลายปีแล้วอะกูยังไม่เคยเจอผีสักตัวเลย
อ้าวเหรอ ไอ้ลูซี่วิ่งไปเพราะเหตุผลนี้เนี่ยนะกูบอกแล้วว่าห้องนี้ไม่มีผีหรอกไม่มีหรอก อีชาตรี พ่อมึงมา
อ้าวพ่อ
สาบานซิว่ามึงเพิ่งเห็นกูเนี่ย
พ่อมาหาหนูมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือพ่อคะนี่ <laughs> ลืมแนะนำนี่ลูซี่ค่ะเพื่อนหนูเองคนนี้ที่เข้ามาในห้องแล้วก็วิ่งออกไปเมื่อกี้ค่ะคนนี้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 ค่ะ
แกคือคนที่วิ่งออกไปเมื่อตะกี้
ครับ
พ่อ
ตกลงมึงจะเอาครับหรือมึงจะเอาข้า
ข้าดีกว่าพ่อ
ช่างเถอะนะพ่อ นี่แล้วที่พ่อมาหาหนูเนี่ย มีอะไรเปล่าครับ
อยากรู้ว่าแกคิดอะไร ที่ไปเปิดตัวว่าตัวเองเป็นเกย์ที่ออฟฟิศ
นี่พ่อส่งคนไปสืบดูที่ออฟฟิศเลยเหรอ
ฉันถามให้แกตอบไม่ใช่ให้มาถามฉัน
ก็ไอ้พวกคนที่ออฟฟิศมันชอบจับผิดหนูอ่ะ หนูก็เลยตัดปัญหาด้วยการที่ grand opening ไปเลย และไอ้เวลาที่มันมานั่งจับผิดหนูเนี่ยนะ มันจะได้ไปทำงานกัน
แล้วแกไม่คิดเหรอว่าฉันจะอายคนอื่นเขาบ้างอะ
พ่อจะต้องไปอายคนอื่นเขาทำไมพ่อไม่ได้ทำงานที่ออฟฟิศเดียวกับหนูนี่
แล้วถ้าเกิดว่าแกเป็นอะไรไปแล้วฉันต้องไปออฟฟิศแกเนี่ยคนออฟฟิศแกเขาจะมองฉันยังไง
เขาก็จะบอกว่าพ่อเป็นพ่อที่ดีพ่อเป็นพ่อที่ห่วงลูกใครก็จะมานั่งด่าพ่อแหละเขาจะมานั่งด่าพ่อว่า ไอ้พ่อตุ๊ดไอ้พ่อตุ๊ดไม่มีหรอกพ่อชอบคิดมากไปเองหรือเปล่า
ใช่ครับพ่อ ก็เหมือนที่ไอ้เจ๊เคยบอกครับว่าเดี๋ยวนี้โลกเปิดกว้างแล้วครับ เขาไม่มองกันที่เพศสภาพหรอกครับเขามองกันที่ความสามารถ ไม่ว่าจะเพศอะไรถ้าเกิดมีความสามารถเนี่ย เขาก็ยอมรับกันทั้งนั้นแหละครับ
ใช่ครับพ่อ พี่ชาตรีเนี่ยเขาทำงานเก่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็พ่อไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าที่ออฟฟิศอ่ะจะรับไม่ได้ที่พี่ชาตรีเป็นแบบนี้ ทุกคนรับได้ครับ
เห็นไหมครับพ่อ ผมว่าพ่อเลิกมองข้อเสียของมันแล้วก็ ลองมองข้อดีมันบ้างนะครับ พ่อจะได้ภูมิใจในตัวมันนะครับ
It's happy hour ที่เป็นของเราให้เราได้ลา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 